ผู้ชมคะและเรื่องของทะเบียนรถยนต์นั้นนะคะนับว่ามีส่วนสำคัญในเรื่องของการติดตามอาชญากรค่ะเพราะว่าหลายครั้งนะคะภาพจากกล้องวงจรปิดมักจะไม่สามารถอ่านทะเบียนนะคะของรถได้อย่างชัดเจนค่ะตอนนี้ค่ะเขาจึงมีการคิดค้นโปรแกรมนะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพป้ายทะเบียนรถโดยเฉพาะค่ะและเพียงแค่เวลา1วินาทีเท่านั้นนะคะก็จะสามารถประมวลนะคะทั้งในเรื่องของข้อมูลแล้วก็เจ้าของก็คือชื่อเจ้าของรถได้ทันทีนะคะเราจะไปติดตามรายการนี้กันค่ะจากคุณชนิกนันท์สุคนธากรค่ะ
เมื่อรถแล่นผ่านกล้องที่ถูกเชื่อมต่อกับโปรแกรมจับภาพป้ายทะเบียนระบุเอกลักษณ์ เพียง1 วินาที จอด้านขวาก็จะปรากฏภาพ และประมวลได้ข้อมูลระบุ วันที่ เวลาเข้าออก จดทะเบียนที่จังหวัดใด รวมจนถึงชื่อเจ้าของรถ
โปรแกรม ALPR เป็นโปรแกรมที่อ่านป้ายทะเบียน ซึ่งจะทำให้ประหยัดเวลาและก็สะดวกต่อการจด โดยไม่ต้องใช้คนในการจด
อาจารย์ชาญยุทธ์ เกตวานันท์นักวิชาการมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ผู้คิดค้นบอกว่า หลักการทำงานคือ เมื่อกล้องจับภาพป้ายทะเบียนได้ คลิกที่ External Trigger ระบบจะทำการประมวลผล ระบุเอกลักษณ์ของรถยนต์คันนั้นได้ทันที เนื่องจากโปรแกรมนี้ถูกตั้งระบบไว้เพื่ออ่านป้ายทะเบียนโดยตรง โปรแกรมนี้จะมีส่วนช่วยติดตามคดีอาชญากรรม เพราะสามารถค้นหาป้ายทะเบียนของผู้กระทำความผิด ซึ่งมีอยู่ในระบบแล้วนับพันคัน เมื่อรถวิ่งผ่านระบบจะส่งสัญญาณเตือนทันทีว่าเป็นรถต้องสงสัย
จุดมุ่งหมายผมก็ ต้องการพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวนี้เพื่อมาใช้กับ ประเทศชาติเรานะครับ ก็เป็นประโยชน์กับ การ เทคโนโลยีด้านการอ่านป้ายทะเบียนรถยนต์ซึ่งต่างประเทศเขาใช้กัน ค่อนข้างมากแล้วแต่ของประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่แทบไม่มีใช้นะครับถึงจะมีใช้ก็อาจจะต้องติดต่อบริษัทต่างประเทศมาทำนะฮะซึ่งนั่นก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียให้กับ ต่างประเทศนะฮะแต่ตอนนี้เป็นซอฟต์แวร์ไทยๆนะครับซึ่งประสิทธิภาพก็สามารถรองรับได้ 95% อย่างที่ผลการทดลองออกมานะครับ
โปรแกรมนี้ยังสามารถนำไปใช้กับจุดตรวจผ่านเข้าออกอาคารสำนักงาน โดยค่าติดตั้งโปรแกรมจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 แสนบาท จึงเหมาะที่จะใช้กับโรงแรม ห้างสรรพสินค้า หรือสถานที่ที่ต้องการรักษาความปลอดภัยเป็นพิเศษ อย่างใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขั้นตอนต่อไปจึงต้องพัฒนาเพื่อความแม่นยำในการจับภาพรถยนต์ที่เคลื่อนไหวได้อย่างชัดเจนขึ้น รวมจนถึงขยายฐานข้อมูลให้ระบุยี่ห้อ รุ่น และสีรถ เพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วนยิ่งขึ้น รวมทั้งปรับปรุงให้มีราคาถูกลง เพื่อให้นวัตกรรมฝีมือคนไทยนี้ ใช้งานได้ดีไม่แพ้โปรแกรมราคาแพงจากต่างชาติ เอกลักษณ์นามวงศาถ่ายภาพ ชนิกนันท์สุคนธากร ข่าวททบ 5 รายงาน